สวัสดีครับ ผม CJ โค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ ภาพที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้คือการประชุมกับทีมโค้ชของผม ซึ่งเราดึงคำถามที่ทุกคนเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วส่งมาในไลน์นี้นะฮะ เรานำคำถามเหล่านี้เนี่ยมาประชุมกันในทุกสัปดาห์ เรามาดูซิว่าคำถามในเรื่องของการดึงความรักเก่ากลับมา มันจะทำยังไง
หนูเผลอเป็นบ้าอาละวาดใส่เพราะจับได้ว่าเขามีคนอื่น ซึ่งเป็นแฟนเก่าเขา พอได้คุยกันสรุปหนูผิดง้อแล้วเขากลับมา แต่ก็ไปหาแฟนเก่าด้วย ซึ่งวันไหนที่เขาไปหาแฟนเก่า กรณีหนูคบกันอยู่ด้วยกัน2 ปี หนูควรใช้วิธีไหนคอร์สไหนคะ หนูอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ หนูลง 21 day ไว้นะคะ แต่หลังจากวันที่หนูเป็นผีบ้าไปตอนนั้นนะคะ เขาก็แบบให้ความสนใจฝั่งตรงข้ามพอสมควรหนูเคยใช้
ครับ
21 day ตอนนั้นใช้กับแฟนเก่าที่ไม่ใช่แฟนคนนี้ค่ะ ส่วนคนนี้ยังอยู่ด้วยกัน เขาไปไปมามาหนูบ้าง คนนั้นบ้างอะไรเงี้ยจะใช้
ครับ
21 day ยังไงในกรณีที่หนูอยู่ด้วยกันคะ
ครับ
กับคนใหม่เนี่ยค่ะ
คำถามนี้มันชัดเจนมากคืออยู่มา2 ปีเขายังคุยกับแฟนเก่าอยู่ดีไม่ดีก็คุยตั้งแต่แรกคือตั้งแต่คบอะเขาก็คุยกับแฟนเก่ามาตลอดไอ้เรื่องคุยกับแฟนเก่ามาตั้งแต่แรกเนี่ยมันมีความมันวิเคราะห์ได้ว่าเขายังไม่ขาดเข้าใจไหมมันยังไม่ขาดอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่แบบกลับกันยังไม่ได้หรือว่าความเข้าใจมันยังไม่เคลียร์อยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้เขาก็ยังแบบมีเผื่อเลือกอะเหมือนทะเลาะกับเราปุ๊บก็จะไปคุยกับแฟนเก่าเยอะแต่กลับไปคบกับแฟนเก่าก็ไม่ได้เพราะเขาไม่เอาหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็ดันมีเราตรงนี้ถามว่าทำยังไงจิ๊บมองว่าคอร์สไหนเหรอมองเป็นแผนทั้งหมดเลยเป็นกระบวนการก็คืออาจจะต้องใช้เวลาดีๆกับแฟนเราคือผู้ชายคนนี้ตอนนี้สักพักหนึ่งและช่วงพักหนึ่งเนี่ยอย่าไปพูดเรื่องแฟนเก่าเลยในขณะที่เขากลับไปนะเราพอถึงจุดหนึ่งเราก็พูดปิดตาข้างหนึ่งทำให้ผู้ชายเห็นว่าเวลามีความสัมพันธ์กับเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้เวลาดีนะแล้วพอผ่านไปสัก3 เดือนก็ลองพูดเรื่องแฟนเก่าดูว่ามันไม่ไหวแล้วนะถ้าเกิดตัวเองจะทำอย่างนี้เขาว่าเขาอยากจะคบแบบชัดเจนอ่ะผู้ชายบอกไม่ได้ผมก็ยังไม่รู้เนี่ยเขา21 วันจบเขา21 วันก็คือให้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์เราไม่ชอบแบบนี้แต่ถ้าคุณอยากจะมีแฟนเก่าอยู่ก็ไปเคลียร์กันดีกว่ามั้งแล้วถ้าโอเคจริงๆหมายถึงแบบไม่ work จริงๆค่อยกลับมาคบกันแบบใสๆอ่ะช่วงนี้ต้องใช้แบบพวกสร้างเสน่ห์สร้างแรงดึงดูด TKP ข้อห้ามต่างๆใน Miss Boss Advance ใช้ให้หมดก่อน3 เดือนแล้วก็เปลี่ยนแผนเป็นแผน B หากท่านต้องการที่จะเข้าใจในส่วนลึกของประเด็นเหล่านี้นะฮะทางบริษัทเรามี service ในการให้คำปรึกษา one on one คือปรึกษาส่วนตัวทางโทรศัพท์หรือเจอตัวผมหรือท่านสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ผ่าน Facebook ได้เพียงติดต่อทีมโค้ชของผมมาในไลน์นี้ แต่ถ้าใครไม่พร้อมนะฮะสามารถทิ้งคำถามไว้ในไลน์นี้ได้ถ้าคำถามของท่านสามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นผมจะนำมาทำคลิปแบบนี้ขอให้สบายใจได้เพราะเรื่องผู้ชายไว้ใจผม get ปะ?